สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้สิพามากินตำ ซั่วใส่สายบัวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หน่อไม้ให้เนาะจ้ะคล้ายๆตำปลาเนาะจ้ะเนาะมาว่าก็ตำปลาซะจ้ะ หน่อไม้ <coughs> หน่อไม้สดเฮาต้มเนาะจ้ะ มีแต่ยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะยอดอ่อนๆ <laughs> กระดาษทิชชู่เขาปะ มา หน่อไม้นี่จ้ะใช้คืออิหยังนะสายบัวเนาะจ้ะเนาะนี่พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ คือสิกรอบดีเนาะ ตำ แล้วก็ใส่หน่อไม้นำ คล้ายๆเฮ็ดตำป่าหั่นแหละจ้ะแต่ว่าเครื่องเฮาบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ ผักเฮาก็มี ผักหอมป่นนำเนาะจ้ะเนาะผักหอมป่นที่ได้มาจากบ้านเนี่ยจ้ะกินยังบ่ทันเบิดยังหลายอยู่แช่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่อยากออกกล้องนำจ้ะตักให้พ่อบ้าน เพิ่นบ่อยากออกกล้องนำ โอ้ยมันสิดีตาเขาเลยบัดนี้ <laughs> ตักบ่ได้เลย เอามือยุบไปเลยเด้อ คนบ่อยากออกกล้องจังซี่แหละเนี่ย บ่ได้ตำใส่บักหุ่งเด้อจ้ะเนาะตำใส่แต่ขนมจีนแล้วก็หน่อไม้เฮาแล้วก็มี อ่ะ มันมีนะ ขนมจีนดูดน้ำส้มตำเบิดล่ะ เต็มจานเลยพี่น้องจ้ะ บ่ได้ทอดจิ้งหรีดกินกับเนาะ ลืม เผ็ด อ่ะ เผ็ดเผ็ด เผ็ดในใจเลย แซ่บพี่น้อง <coughs> เปิดมากับส้มตำเนาะจ้ะเนาะตำใส่หน่อไม้นำใช้บัวนำแซ่บ หากินยากแค่บ้านน้องตูนก็กินแต่แบบได้แต่ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพวกอาหารทะเลอิหยังก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่ไกลตลาด ชัด อืม อืม อืมเผ็ด อืม โอ้ยเผ็ดคักแฮะ อืม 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 เผ็ดมากเลย หน่อไม้ อืม อืม สุดยอดความเผ็ด อืม กินส้มตำซุมื้อพี่น้อง แบบคล้ายๆว่า ขาดบ่ได้เลยจ้ะ ถ้ามื้อใดบ่ได้กินส้มตำมันรู้สึกแบบว่า ความรู้สึก <laughs> ต้องได้กินซุมื้อได้ตำซุมื้อแซ่บ เผ็ด สตูน่ะมากมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะผักหอมอ่ะ ผักหอมป่น ฝั่งลาวเฮาน่ะจ้ะ แบบว่า ได้อันผสมกันนะมาก มันหอมดี มันมีแบบว่า อันนี้แบบคล้ายๆโหระพาเนาะ แต่ว่าพันธุ์สีขาว มีหลายอย่างผสมกันนะจ๊ะพี่น้อง กินกะแซ่บ คนหน้าเพิ่นสิมากินกับ ก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะเด้อ ฝั่งลาวเขาสิเอิ้นเฟอเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดเคยไปเที่ยวฝั่งลาวเนาะจ้ะ สิฮู้ ว่า เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เพิ่นสิกินกับ ผักแบบนี้แหละจ้ะผักหอมแบบที่เราตูนกินแหละจ้ะ เผ็ด น้ำปั่นโกโก้ <coughs> แก้วละ10 บาท แก้เผ็ดจ้ะ หน่อไม้เนี่ยงามอีหลีจ้ะพี่น้อง เผ็ด เหมือนลมออกหูเลย <laughs> เผ็ด เผ็ดแห้ง สุดยอดเลย อืม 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 อ่า เผ็ดสุดยอดเลย อืม เผ็ด ไปได้จ้ะพี่น้องเผ็ดหลาย น้องตูนกะสิขอจบคลิปเลยจ้ะเด้อกะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจน้องตูนในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า